สวัสดีค่ะทุกคน มาจ้าวันนี้ ก้อยไข่มดแดงพี่น้อง ก้อยไข่มดแดงจ้าวันนี้ กินอาหารสูงเลยจ้ะ วันนี้อุ้ยข้าวเหนียวร้อนๆทุกคน ข้าวเหนียวฮ้อนๆเดี๋ยวนี้เบิ่งข้าวโบ๊ะข้าวโบ๊ะข้าวเหนียว ทุกคนเอ๋ยมาจ้าเซินเซฟเอาไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะบอกว่า มันแซ่บพี่น้องมันแซ่บหลายข้าวเหนียวของเราอุ้ยแซ่บมาด้วยจ้าจวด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 เขาเรียกว่าอะไร เขาเอิ้นว่าอีหยังพี่น้องเฮ็ดให้มันแบแบออกแบแบมันออกนะเอออ่ะแล้วก็ตุ้ยไข่มดแดงใส่ลงไปพี่น้องไป
ว้าว
อืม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 แบบไม่รู้ว่า ข้างในจะมีตัวอะไรไหมทุกคน ไม่มีย่านมันมีหนอน อืมอืมอืมลูกผักกาดกินกับก้อยไข่มดแดง อืมอืมอืมแครอทหวานหวานอืมอืมอืมโอ้โหคำใหญ่ๆเลยคำนี้ อืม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  อืม อืม